สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับเจอกันอีกครั้งและนี่คืออายุน้อยร้อยทีมครับโดยผมพิธีกรอายุน้อยร้อยโลกนะครับ รายการนี้คือรายการที่เราจะเชิญแขกรับเชิญมาแล้วมาจัด full team ในเกม FIFA Online สี่ จะด้วย topic ไหนหัวข้อไหนอะไรก็ได้ผ่านมาแล้วสามคลิปทุกคนน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับผมและวันนี้ผมพูดเลยแขกรับเชิญน่าจะทำให้ทุกคนสดใสกันอีกแล้วครับพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับพี่นิน Jnin Official
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับผู้หญิงที่มากความสามารถนะครับผมเขาคนนี้สามารถขับรถด้วยเท้าได้นะฮะแล้วก็ใช้มือเหยียบคันเร่ง
สวัสดีค่ะ
<laughs> อะไรจะขนาดนั้นไม่ใช่พี่นินนี่ก็คือเป็นนักดนตรีด้วยนะครับผมเป็นนักธุรกิจที่สำคัญเป็นคอบอลฮะแฟนทีมอะไรฮะ
ค่ะ แฟนแฟนหงส์ค่ะลิเวอร์พูลค่ะ
หน้าตาดีทุกคนแฟนบอลทีมนี้ผมดูเดี๋ยว
ใช่
<laughs> วันนี้เนี่ยเชิญพี่นินมารายการนี้ครับเราจะต้องจัดทีมแต่วันนี้ขออนุญาตจัดให้พี่
ได้เลยค่ะ
อาจจะเป็นการยัดเยียดสักนิดหนึ่งไม่รู้ว่าพี่นินจะโกรธหรือเปล่า
พี่เชื่อมือจานนิกค่ะ
วันนี้เนี่ยไม่รู้จริงๆว่าหัวข้อทีมจะทำให้พี่นินโกรธนิกหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าเฮ้ยมันเท่ที่สำคัญเราจะได้โปรโมทของดีๆกันด้วยนะฮะและวันนี้ผมตั้งชื่อทีมมาครับนั่นก็คือ
ค่ะ
Veteran เอ็กซ์ ไอ
เย้
และนี่แหละครับคือโฉมหน้าเราตั้งชื่อว่า Veteran เอ็กซ์ ไอ แต่ดันมีแค่สิบคนก็เอาอกเอาใจพี่นิดนึงตรงที่ว่าเพิ่มก่อนเพิ่มเทรนด์มาให้พี่ก่อนตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเราเน้นไปที่ปี
ค่ะ
Veteran นะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวสำรองยัดลิเวอร์พูล Ambassador มาเต็มประหลอดให้พี่ใช้งานเดี๋ยวพี่นินเลือกปรับเปลี่ยนได้เลยตามใจแต่อันดับแรกเนี่ยก็คือทีมชุดนี้เนี่ยนะครับผมมันคือนักเตะปี Veteran แล้วที่กลัวพี่นินโกรธแต่ว่านิกว่ามันคล้ายกันก็คือ Veteran เนี่ยเขาจะเป็นนักเตะแบบรุ่นเก่าที่ยังเล่นอยู่เขาจะมีคอนเซปต์ว่าต้องเกิดก่อนปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแต่ยังเล่นอยู่หรือบางคนก็อาจจะเรียกแบบปีสามสิบยังแจ๋วแต่บางคนอาจจะไม่ถึงนะครับพี่นินก็ยังไม่ถึงนะ
ใช่โอ้โหแต่นี้ออกตัวเราทำให้คน
นะครับ <laughs> ไม่แต่แบบว่าพี่นินน่ะโตกว่านิกไงในมองในมุมมองหน่อยก็คือพี่นินเก่าแล้วแต่ว่ายังเฟี้ยวอยู่ยังน่ารักอยู่ยังสวยอยู่
<laughs> อ่าโอ้โหไม่โกรธเลยค่ะ
<laughs> เลยจัดมาเป็นทีมนี้หลักๆเนี่ยนะครับที่นิกไปถามมาก่อนเลยนักแข่งเนี่ยถ้าให้เขาแนะนำเขาจะแนะนำคู่เซนเตอร์คู่นี้จากปีนี้ดาวิดลุยส์กับบัวเต็งบัวเต็งนี่เก่งมากนะครับแกเรตเบลก็เป็นปีกยอดนิยมอยู่แล้วฟราเบกัสก็เป็นตัวทีเด็ดและเด็ดที่สุดของปี
ค่ะ
Veteran คงไม่พ้นคู่หน้าคู่นี้นะครับสลาตันกับเวนรูนี่แล้วในเกมอ่ะเขาเป็นนักเตะประเภทที่แบบมันครบเครื่องพี่สลีละตัวสูงใหญ่ความสามารถครบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเสร็จปุ๊บนิกก็แทรก Veteran ลิเวอร์พูลให้พี่สามคน
ค่ะ
อินซัวนะฮะมาสเคลาโนแล้วก็เจมิลเนอร์นะครับนี่ก็เป็นทีมที่จัดมาให้พี่นินแต่คราวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไงให้พี่นินเลือกได้ว่าอยากจะเอาลิเวอร์พูล ambassador คนไหนเข้าทีมหรือเปล่า
เจอหลาดสิคะเจอหลาด
เจอละอ๋อไม่
<laughs>
ไม่มีไม่ได้คนนี้แทนมาสเคไหมพี่
แฟนค่ะ
อ่าโอเคโอเคลิเวอร์พูลเหมือนกันอ่ะขออนุญาตคุณผู้ชมนะหลุดคอนเซปต์นิดหน่อยต้องเอาใจพี่นินนิดหนึ่งตอนแรกพี่นินจะเอาเด็กหงไงโอเคนี่คือ Veteran เกือบ เอ็กซ์ ไอ ของพี่นินนะครับผมต้องตั้งชื่อเป็นอย่างนี้รายการนิกเนี่ยเราจะจัดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องเล่นแล้วที่โหดกว่านั้นคือคนแพ้ต้องโดนลงโทษ
ได้เลยค่ะ
โอเคนะพี่นะแต่ไม่ต้องห่วงอย่างเทปก่อนเนี่ยมาน้องซูชิผมก็ต่อต่อให้น้องเขาพี่นินเนี่ยก็นะเป็นผู้หญิงอะยังไงนิกก็ต้องต่อให้สักนิดนึงแล้วเมื่อกี้คุยกับพี่นินแล้วว่าจะต่อยังไงให้เหมาะสม พี่นินคือต่อสองลูกพี่นินก็บอกว่าเอางี้ดีกว่าขอต่อแบบนี้เหมือนต่อให้พี่นินมากกว่าสองลูกอีกให้ตัวสำรองผมเล่นประจำวันนี้นะฮะถ้าไม่รอช้าครับเรามาพบกับมือปืนรับจ้างของผมครับที่จะมาเล่นแทนนะฮะเชิญครับลุงมา ลุงนี่ลุงลุงจะตามมาทุกรายการอย่างนี้ไม่ได้
ก็มาแจมด้วย เพิ่งตื่นเนี่ยพักผ่อนจะไม่เวลาทำงานแล้ว
ไม่
น้องนิกจะต่อให้พี่เกินไปปะเนี่ย พี่เริ่มเกรงใจแล้วเนี่ย
โอ้โหนี่ตั้งแต่เข้ามาถึงไม่ทักทายกูเล่นกูหน้าชาเลยนะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
แค่เขาคนนี้เล่นสำหรับพี่พี่โอเค
โอ้ยสบายมาก
ลุง
ลำบากมาก
ศึก J Official วันนี้
เพื่อนซีไม่มีชัวร์อยู่แล้ว
น่าแอบโปรโมท tie-in tie-in โอ้โหสุดยอดจริงๆ ไฟ
โอ้ย เหมือนญี่ปุ่นไอซูโม่
อะไรครับเนี่ย
โอ
มาพร้อมความน่ารำคาญจริงๆผู้ชายคนนี้
้ ที่กูว่า
แพ้โดนลงโทษอ่ะ
ไม่มีปัญหาเลย
ถ้าถ้าพี่นินโดนยิงสู้ๆนะพี่นี่เป็นกำลังใจให้
ได้เลยครับ
แล้วถ้าเจ๊โดนยิง
โดนตบที่หนึ่ง
ไปเว้ยคนอย่างนี้
เออเอาตอนนี้เกมเริ่มครับชุดสีแดงคือพี่นินนะเออจำไว้แค่นี้พอนะ
จริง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 หรือเปล่า
สักทีได้ไหมสักทีได้ไหมฮะ
เฮ้ย
สวยพี่ เข้าสุดเข้าสุดแล้ว
เอ้ย
ไม่ไม่ชี้ป่ะยิงกดยิงเลย สายสวยพี่สวยแล้วมงย้อย
โอ้โห
ข้างคาน
อย่างนี้ป่ะคะ
พี่เอากลับบ้านไม่ได้นะอ๋อ
อุ้ยโทษทีน้องนิก
จอดับอ๋อโดนปุ่มปิดพี่ไม่มีอะไร
อ๋อค่ะ
เฮ้ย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 
เจ๊
อืม
คนพันนี่
เจ๊ไม่เอาจริงอ่ะ
หลุดเดี่ยวมาแล้ว
เสียงไม่มีปัญหานะ ยิง
เรียบร้อ
โอเค
ย
เราไม่นับนะเพราะว่าเพิ่งแก้ไขปัญหาเมื่อกี้ไม่นับพี่นินเลี้ยงเข้าไปยิงเลยครับพี่
ไม่เป็นไรพี่อาจจะชนะเจก็ได้
ไม่มีเลี้ยงเข้าไปยิง
เหรอ
กดเปิดกดเปิดทิ้งไปเดี๋ยวนิกจัดให้
ยิงเข้านะตะเกีย
เมื่อกี้หลายรายการไหมแทนที่จะช่วยกันแก้ปัญหาไมค์ก็ตกหน้าจอก็ดับ
ละเดี๋ยว หลายรายการเลย
เออหลายรายการอยู่แล้ว
อะไรหลายรายการเลยแหละ
เราคนไม่มีน้ำใจนักกีฬา
โกงที่ไหนก็กรรมการไม่ได้เป่าให้หยุด
เฮ้ยสวยสวยอิบาโมเรียบเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับพี่นินขึ้นนำจากสลาตันอิบราฮิโมวิช Veteran คุณนินยิงไกลได้เจ๊ ยิงไกลมาเลย
นี่ไงนี่ไง
ขนาดในเกมเขายังดีใจท่าเลี้ยงหลานเลยเอาเด็กไปครับฟาเบกัสแล้วปั่นปั่น
เฮ้ย
โอ้ยฉลับ
เอาซีดานหุ้ยแทงสวยครับลูกนี้เจ๊ดำมาแล้วคริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดจี้มาเสาแรกแล้วก็โอ้ในโยกแล้วยิงด้วยซ้ายครับลูกนี้ยังฟุกเลยครับคุณผู้ชม
เฮ้ยเฮ้ยฝีมือ
แล้วจะสวนมาของเจ๊ดำแทงโดอีกแล้วไอ้โดบวกแปดนี่มันป่วนสุดๆเลยครับโดโด ส่งอุ้ยกลายเป็นอ้าว สี่สอง
อารมณ์เสีย
ไม่เอาตัวเก่งมาแข่งวะนี่
ซีดานของเจ๊ดำท้ายเกมโรนัลโดให้ลูกฮูถ่วงเวลาฮูยเออสวยครับพี่นินตัดบอลมาได้ฟาเบกัสฮูเอ้ยสวยครับพี่ไปสักลูกหนึ่งฟาเบกัสฟาเบกัสโอ้นี่โอ้โหใจเราหมามากเลยสไลด์เละเทะเลยอ่ะโอ้โหเราไม่ฟาวด้วยแล้วสไลด์เมื่อกี้ไหลแทบโยกจบเกมครับผมเจ๊ดำชนะสี่ประตูต่อสอง
เนี่ยไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลย
สมควรเป็นนิกนี่ก็ไม่จับมือกับเจ๊เออทุเรศ
เลอ เออ เขาให้แท็กมือ
นะเออต้องถามพี่นินนะเป็นไงครับพี่ Veteran
ดีค่ะแต่คู่แข่งไม่ค่อยดี
เออเราเราคือคนเขาเรียกว่าไงนะคนไร้จริยธรรมคนหนึ่ง
อืม
คนที่ไร้วุฒิภาวะในสังคม
เจ๊เจ๊จะไม่แคร์
แล้ว ประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมนะสำหรับการแข่งขันในวันนี้และท้ายที่สุดมันจำเป็นต้องทำจริงๆครับพี่นินโดนลงโทษครับอ่ะปากคาบโต๊ะครับพี่
อืม เอ้ ย
ก็ฝากด้วยนะครับผมนักเตะปี Veteran นะคุณมีคอนเทนต์ฟีฟ่า
มีด้วย
นะแล้วก็พี่นินก็ทำทีมอยู่ด้วยนะครับผมก็
ใช่ก็มีแจกเกินเกมกับสวยเกินเกม
ชื่อรายการ
ใช่ใช่
ติดตามได้นะครับผมที่ช่องของเจ๊ดำนะฮะอ่ะ
รายการต่อไปก็หักกับเพื่อน
ดีดีครับพี่ดีมีรายการกระทืบเจ๊ดำไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนิกถ่ายให้
ไม่ไม่อันนั้นน่าจะเป็นคอนเทนต์มึงอะดูท่าทางแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ทำให้ฟรีเลยโอเคครับคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามมาสำหรับรายการอายุน้อยร้อยทีมนะฮะก็อยากให้ทุกคนสนุกกับเกมแล้วก็
happy ไป happy ไป
เหมือนเอาตัวมาแนะนำแล้วก็มาเล่นกันสนุกสนาน
แต่มี บางคนไม่สนุกบางคนแพ้แค่นั้นเองไม่เป็นปัญหาตรงนี้
เรานี่โคตรน้ำใจนักกีฬา แล้วปิดท้ายคลิปนี้ครับด้วยบทลงโทษของพี่นินนะฮะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีครับขอบคุณพี่นิน
สวัสดี
ขอบคุณค่ะนิ
ครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย